ซื้อทุนขายทุนได้บุญมาก ซื้อถูกขายแพงพออยู่ได้ ซื้อแพงขายถูกลูกอดตาย ซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้ ดูเอาเองนะครับผม พบกับทิวยอดครับ มีพระเครื่องนะครับ มาแบ่งปันนะครับ มีมาแบ่งปันนะครับ ทั้งพระเก่าและพระใหม่นะครับ ทั้งพระเก่าและพระใหม่สำหรับใครสนใจนะครับ ก็ทักไลน์มาพูดคุยนะครับ มาสอบถามได้นะครับที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทิวพยอดนะครับ ทิวพยอดหนึ่งเดี๋ยวจะปักหมุดปักหมุดลิงก์ไลน์นะครับ ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับ ทิวพยอดครับ ให้เช่านะครับ รับเช่าวัตถุมงคลนะครับ เหรียญเกจิคณาจารย์นะครับ มาตรฐานสากลนิยมทั่วไปนะครับ ทั้งพระเก่าและพระใหม่รับหมดครับ ซื้อง่ายขายคล่องนะครับ ใครอยากจะให้ทิวพยอดนะครับ เช่าพระก็ส่งมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ หรืออยากจะเช่าแบ่งปันกับทิวพยอดก็ทักไลน์มาได้นะครับ รับประกันพระแท้มาตรฐานสากลครับ นิยมครับ